พิจารณาเบิ่งดูฮะนี่ได้โพดล็อกกันนี่ว้าเนาะมึงนี่เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เลย
มึงนี่มันบ่ได้เรืออย่างไดนี่น้องเอ้ย
บ่มีอ่ะอีนี่
โอ้ เอาออกเลย
ออก
นั่น
เลยต่อยันหลุดตัวนี้
น้องน้องเพิ่นว่าสิตอกใช่ไหมยามมันรุดเนาะพี่น้องเอ้ยเอาพบเจอกันกับโบตูนเนาะในคลิปนี้กับผู้ดีมาตามสัญญาเนาะซื้อในผักในหญ้าในหมักแตงพี่น้องเอ้ยในหมักถั่วอำเนหมักแตงยาวเนาะสั่นเราก็สิบ่เอาอีกเด้นี่ <laughs> เพราะว่าได้เว้านำเราแล้วมื้อน่ะผักกาดว่าซั่นเนาะแล้วก็ในผักอ่าผักบัวผักหอมพี่น้องนี่แหละเต็มอยู่เนาะเอาไว้ทั้งสาวมอนเพิ่นก่อนสาวมอนนอนหนาวว่าซั่นได้ผู้ได้คนเอิ้นเพิ่นก็ได้อ่ามันก็สินอนหนาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ช่วงหน้าหนาวซับเอาก่อนเดินพี่น้องครับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเปิดชูคู่ชูคนพบเจอกันกับบ่ตูนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะเอาเดี๋ยวทั้งบ่ตูนสิพาพี่พาน้องอ่าไปหาทางสาวมอนเพิ่นอีกสักครั้งหนึ่งเนาะอ่าว่าเพิ่นได้เฮ็ดหยังอยู่บ่มื้อนี้ได้ไปไสอยู่บ่เนาะอ่าเดี๋ยวเอาในฟักได้หญ้าแล้วก็ต้มขนมไปต้อนไปฝากเราก่อนแล้วก็สิไปเบิ่งเนาะว่าเพื่อนเราได้แอมผาใหม่แหละเป็นแนวใดอ่าจะได้นอนหนาวคือเก่าอยู่บ่หรือว่าสินอนอุ่นเนาะเปลี่ยนได้ได้พี่น้องไอ้ทั้งมื้อนั้นก็เบาได้พาลุยอ่าได้เปลี่ยนผ้ากระจงกระจาดให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็คือสิดีกว่าเก่าอยู่ดอกบาดนี้คงสิบ่หนาวดอกเนาะเพราะว่าอ่าตอนนั้นคือเห็นนั่นแหละผ้ากระจาดผ้าเฮือนเราก็ได้ขาดผุพังเบิดพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำทางบ่าวตูนก็ได้ที่มีผู้รักผู้ใหญ่ทางเบาได้เนาะที่ได้ยื่นมือเข้ามาซอยเรือหรือว่าชดช่อยอ่าซื้อผ้ากระจาดกันลมกันหนาวให้ทางสาวมอนกับแม่และลูกเนาะก็ดีอกดีใจนำก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทางผู้ใหญ่ทางเบาได้เพิ่นเนาะไปทางบ่าวตูนสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งอ่าทางสาวมอนเพิ่นก่อนเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้เนาะไป ไปพี่น้องเลยไปเบิ่งน้ำกัน อืมพูน พากันเฮ็ดหยังเด้ป่านนี้เนาะ เออ <laughs> โอ้ยยิ้มไปเปื่อยทั้งนั้นก็ได้ ฮะ กันไม่เท่า เออเอาสำบายดีเด้อพ่อเด้อสำบายดีสำบายดี เอ่อมาแต่ทางไหนตู้พ่อ
มาแต่อะไรน้อย
มาแต่อะไรน้อย
มาแต่น้อยเลยจอบแม่เฒ่า
บ้านอะไรน้อย
อ๋อ
น้องเฮานี่
ฮะ
น้องกิน
บ่
บ้านน้อยเอ้ย
อยู่บ้านอะไรน้อยพุ่นน่ะเอาสำบายด
โดย สบายดี
ี
เฮานี่บ้านอยู่บ้านอะไรน้อย
โดย บ้านน้อยเอ้ยไปเดินอยู่นี้
ไปเยี่ยมยามน้องเฮาแม่
อ๋อมาดิน
โดยมาดิ
มาเยี่ยมยามทั้งน้อง
โดย
เอ
คิดฮอด
อกินฮอด
โดย
เพราะเจ้านี่อยู่อะไรน้อยฮะเนาะ
อะไรน้อย
โดย
โอ
น้อยเพื่อน้เล่าแต่อยู่คืออยู่ทางนี่ขึ้นหึดนี่เพื่อนเล่านี่โดยเฉพาะเพลจิกะ เพลจิกลูกลูก
เรา
แบบไรเกาะ
เพื่อนเล่าอยู่นี่แหละ
เหือนบ่
ทางอยู่โอ้ยไม่ได้ยังเลยน้อง
เก็บไว้เก็บไว้
<laughs>
เออละทุกข์คือกัดบ่มีหยัง
เออเออเออ
เลย
นั่งเผากองไฟ
โดยของภายนาเฮา
หนาว
เพื่อนน้อย
โดย
บ่ได้เป็ดงานบ่มันนี่
บ่มี
บ่มีผู้จ้าง
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อง
มีจะไปอีก
อ่าถ้ามีก็ไปคือเก่า
โดยไปคือเก่า
อืมอืมอืมทั้งแม่ไปไสซะ
แม่เฮาไป
ๆหาหน่อย
หาดอกไม้
หาหน่อไม้
โดย
เอ่อไปหาพ่อได้กินเนะ
โดย
อืม เอาผู้ดี
โดย
ก็ได้เว้าได้ว่าไว้เมื่อนั้นก็มีทางในหมักแตงเด้อ
โดย
เอาน้องอ่ะอ่ามีในหมักแตงแล้วก็ข้าวต้มขนมไว้ต้อนนี่ล่ะเพิ่นอ่าเบิ่งดูหั่นมันแม่นหมาก
ใจ โดย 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 โดย
ใหญ่หมากยาวอยู่บ่ อ่า มีหมักถั่วน้ำแน่ หมักแตง
โดย โดยดีใจแล้วโดยใหญ่
ใหญ่อยู่บ่ ใหญ่เนาะ
โดย
ยาวอยู่หรอวะ
ยาว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเห็นเพิ่นมันปลูกชะดอกก็เลยซื้อมาให้เพิ่น
โดย โดย โดยดีใจแห้งแล้ว
เนาะ ในผัก จักในผักอย่างนี้น่ะในเป็นธงน่ะในผักกาดบ่
ผักหอมนี่
ในผักหอมเนาะ
โดย
อืมควันแท้ๆพี่น้องเอ้ยทั้งประตูนก็ปบใส่ปบครัวอยู่
โดยในผักกาดโดย โดย
<laughs>
โดยดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
โดยดีใจ
เอ
พอได้ปลูก
อปลูกโดดเด้อ
โดย ตอนแรกนี่ไปปลูกเลย
ไอ้ดอก แมลงไปปลูก
โดย
อยู่ใช้สวนนั่นน่ะ
อยู่พุดเนี่ยอยู่น้ำโหยเนี่ย
ปู
โดย
ไก่เธอบ่
บ่อมได้กายอยู่ลุ่ม
เออ
โดย
เออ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  อยู่ลุ่มพุ่นน่ะ
โดยอยู่ลุ่ม
นึกว่าอยู่แถวนี่นะ
แม่นอยู่ลุ่มอยู่อยู่ลุ่มเพื่อนเขานี่เพื่อนบักใหญ่นี่อยู่ลุ่ม
เพื่อนหลังใหญ่ๆนี่
โดยอยู่ลุ่ม
เออห้อยพาไปเบิ่งนึกว่าใช่
ไป
กว้างหรือห้อม
บ่อมได้กว้าง
บ่ได้กว้าง
โดย
ยืมที่เขาปลูกผักปลูกหญ้าบ่
โดยดินเขา
เอ อ
โดย
เออเออโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแน่ได้
โดย
อ่าแอมผ้ากระจาดไหมแหละ นอนอุ่นอยู่บ่
อุ่น
อุ่นอยู่
โดยดีใจแห้งแล้ว
บ่แน
โดย่
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
โดย โดย
นี่ก็เคยได้มาใช้ตลอดนี่มาเฮ็ดให้เรา
โดย
บ่
อืมที่นี่นั่นหนูคือ
โดย พี่นี่ซอยเขาเอ็ดนิดนี่เอ็ดนี่แต่เฮาบ่ฮู้
อืม ว่าง่ายๆก็แม่นนั่นก็เป็นพี่อ้ายนะเนาะ
โดยพี่
อ่าเพราะว่าทั้งนี้เป็นเอื้อยแม่นบ่
โดย แม่น
เอ่อเป็นผู้ดีได้ทั้งพี่อ้ายมาเฮ็ดช่อย
โดย
หรือว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เดี๋ยวค้ำหันค้ำนี่ในเฮือนนี่ก็
โดย
พอได้เนาะทั้งเจ้าหันมาช่อย โอ้ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ย ช่อยแม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืมนั่นเด้แอมไม่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็คักเลยเด้เนาะไผลงมือเฮ็ดนี่นะ
เบาไลกับเบาพร
บ่าวไดกับบ่าวพร
โดย
โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย อึ้งตึงอยู่บาทนี่เนาะดีแล้วมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่อยซอยกันพี่น้องทางประตูรอบก่อนแล้วก็มอบเข้าให้เพิ่นเนาะ อ่ากะนี่แหละชดช่อยเป็นทั้ง อ่าพ่อบุญเงิมและแม่พุยเนาะ
โดย โดย
ที่ได้ชดช่อยเข้ามาพี่น้องเอ้ย เนาะกะร้านนี้สองแผ่น
โดย
อืม ข้างนั้นก็เรียบร้อยแล้วบ่
โดยเรียบร้อยแล้ว
เออบ่ได้คักแท้นี่บ่
โดยคักแล้ว
สีมือเจ้าบ่นี่
โดย
ฮะมาพี่มึงดู
โดย
เนาะคัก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 เนี่ยนี่
ว่า
ได้การได้การ
เออสบายดีเด้
โดยสบายด
อี
สบายดี โอ้
ทักบ่บ่ต้น
ดูเองเลย
แม่น
เปลี่ยนให้ไหมได้บ่เช่นผงเช่นผาก็ได้
เปลี่ยนให้ใหม่นำ
ปาดโธ่
แต่ว่าเสียแต่ว่าไม้มันน้อย
ได้การเนี่ย
โดย
ไม่ตัวนี้บ่ไม่เพชรเป็นเส้นผานั่นบ่
แม่น แม่น
ข่อยว่าอายุมันน้อยข่อยยังว่าอยู่
โดย
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
อ๋อ
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วบ้านนี่
โดย
ตะปูหลอกสิบสองเราฮีดนะ
โดย
<laughs> แม่นบ่
น้อย
ฮะ <laughs> ทั้งเบิดนี่จักแผ่นเนี่ยบ่ได้
สิบแผ่น
สิบแผ่นพอดีเลย
มันเดือเอามา
เราก็
โปะใช่ให้มัน
โปะมันลายเลย
เราเอามาโปะใช่ให้มันหนาเลยเหรอวะ
เดินหน้า
ปา
มาดมจะมาเข้าเหรอวะ
ด เอาเนื้อนั่นด้วย
โอ้เขาก็เอาเอาที่เจ้ามักเลยเขาวะ
เออ
<laughs>
ตามใจเลย
โดย
ตามใจผู้อยู่ได้บ่ตูนเลย
โดย
โอ้ย
ผู้เคลื่อนตามใจผู้อยู่
แม่น
ผู้กู้ตามใจผู้นอน
โดย
ถูกต้อง
เออคือเราขอมาจัดให้
จัดให้
สมว่าเราได้ใส่ด้วยดีเนาะ
โดย
โอ้ย
<laughs> เอารับโทรศัพท์ก่อนเนาะ
โดย
เอ่อ
โดย
พาขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงมึงดู
โดย
เป็นอะไรแน่
ไปจังได
โดย
เอ่อพอดีว่า เนาะว่าสิซ่อมแซมให้เพิ่นรอบก่อนนั่นก็บ่กล้าเฮ็ดตั้งบ่ตูนก็ได้ ย่านไม้มันหัก เนาะ เออมันมันผุมันพังไปแหละก็เลย
สองอันได้บ่เห็นบ่ในรถ
เนาะ นี่แหละ ยังดีแล้วบาดนี้มันก็องต้องอยู่บาดนี้เนาะ อึบโอ้ยอึบ ทางหน้าก็โอเคบาทนี่ หากแต่ว่าเรื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกไม้พวกตอกเพิ่นนี่แหละ พอได้สอดได้แซมเอาเราก็ได้ หักเบิดอันนี้
โดยหักหมด ซ่อมไม่ได้
ชอมบ่ได้แหละ
โดย
พอได้แต่ไม้ตัวนี้นะนี่เนาะ
โดยซ่อม
อ่าแล้วก็ซัดไปกาดใช่หัน
โดย
คานตัวนั้นน่ะแม่นลงมานี้
โดย
เนาะ
โดย
เออพี่น้อง อึบอืมแน่อุ่นแล้วบาดนี้
อุ่นแล้วดีใจ
เออดีใจบ่
โดย
<laughs>
เขาจะไทยไม้ตัวนี้ยันยันลุดหมดแล้วเขายานไหมเพราะ
ฮะ
เขาไปจะไทยไม้ตัวนี้หมดยันลุดหมดไปแล้วจะเขาย่านคือกัน
อยากคือกัน
โดยเฉพาะละเอ็ดทำนี้เลยเอ็ดช่องข้าวนี่เลย
บ่ อยาก
โดย
ทางน้องนั่นอยากเปลี่ยนไม้ตัวนี้
โดยยันตัวนี้ลุดนี่เขาย่านนี่ นี่ลุดแล้วตัวนี้เขาย่าน
โอ้อันนี้
โดย
โอ้ยพี่น้องไงมึงเนี่ย
จะเขาย่านคือกันแหละเอ็ด
ญาติมันญาติมันขาด
โดยจะเอ็ดช่องข้าวแบบนี้แหละ
หลายเนาะ โอ้ โอ้ย
นี่ครับ เขาย่านคือกันต่อยันลุดไปหมดเลย
เออ
ต่อชำนี้
มึงเนี่ยพี่น้องไง
เลย นี่บอกพรกับ บ่ไล่ต่อชำนี้แหละยันลุดไปแล้ว
คือคือบ่เอาหาไม้มาแนบให้หรือว่าแนวมี
นอกกันแฮบบ่ได้
แนบบ่ได้
โดย
หรือว่าเอาเชือกมามัดเขาแน่นี่เนาะมึงเนี่ย
โดยเสือกมัดอีก
ตะปูมันรุดไปแล้ว
โดยทีนี้ก็มัด
โอ
เอาทีนี้มัดอีก
้ยพี่น้อง
ต่อไม่ได้ แค่
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนไม้ตัวนี้ออก
โดยยันลุดมันเลย
มึงเนี่ยพี่น้องไง
โดย
นี่ มันกินเมื่อไร
โดย
โอ้ย มึงเนี่ย
โดย
ตายมันมีมันออกบ่ได้ได้นี่เนาะ
ออกหมดยัน ต่อไม่ได้ต่อจะเอาตัวนี้ยันหลุดทางนี้แล้วหลุดไปหมดเดี๋ยวเขาย่านนี่อันหลุดมาแล้วทางนี้เนี่ย
นี่ ฮะ โอ
เพื่อนนี่ไปพุดห้มดแล้วนี่เพื่อนอย่าไปหมดแล้วที่พุด
ใช้บ่อไรน่ะบ่อไรเอ้ย มาเบิ่งดูนี่นะ พิจารณาเบิ่งดูฮะ นี่ได้ โพดล็อกกันนี่ ว้าเนาะมึงนี่เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
มึงนี่มันบ่ได้เรืออย่างไดนี่น้องเอ้ย
มีเยอะอยู่นี่
โอ
หมด
้ เอาออกเลย
ออก
นั่น
เลย ต่อยันหลุดตัวนี้
น้องน้องเพิ่นว่าสิตอกใช่ไหมยามมันรุดเพิ่นว่า
เจ้าก็เชือกมัดแจมันก่อน
เชือกไม่ได้นี่
ฮะ
แขก
ว่าจองจองไว้เด้
ไม่ได้ที่แขก
มีบ่เชือก
มัดมัดจองไว้เด้
มีอยู่บ่เชือก
เดี๋ยวจังตอก
ไม่มีเชือก
บ่มีเชือกซ้ำ
เลย
อืม
ข่อยว่ามัดไว้ก่อนข่อยว่าจังสิเปลี่ยนเส้นตัวนี้นะ
แม่นมัด มัดโอ้
พอแต่
<laughs>
แขกใหญ่เพื่อนนี่ไปหมดแล้วคือพูดหมดแล้ว
เออ โอ้ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ยันนั้นลบ
มันแม่นบ่เฮ็ดสี่ปีนี่
ห้าปี
ห้าปี
อันดอไว้
แต่ว่าเอาไปใช้น้ำมันยางได้เด้อเด้อนี่
บ่ว่าแล้วเราสิไว้อ้อยไผ่นี่ได้นี่
ไม่อ้อยไผ่ได้นี่
อืมพี่น้องเอ้ยเจ้าก็บ่เปลี่ยนให้เราเนี่ยมื้อน่ะ
ฮะ
ตอกผ้าเจ้าก็บ่เปลี่ยนให้เราใหม่แน่
เพราะพังนี่ค่อยบ่ได้เป็นผู้ใช้ได้พัง
ไผเป็นผู้ใช้พังนี่
เรา เราไอ้ใช้เองเนาะ
บ่
โดยใส่เอง
เอาทั้งนกม่อนใช้เองบ่พังนี่น่ะ โอ้
เข้านี่ใส่
เจ๋งแท้
โดย
เอาเจ้าตอกใช้ซะมื้อน่ะ
นี่ค่อยเจาะใส่พังนี้ตรงนี้นี่
ตอกฟังทางนี้มานี่
โดย
อืม
มามื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นใช้แล้วแหละ
เรียบร้อยแล้ว
เนาะ
เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเอง
อาโก้ยนึกว่า
หนาวละแบบนี้จะให้เฮ็ดเอง
เออ
ทีนี้ล่ะเอา
เออเออ
เฮ็ดเอง
สองแผ่นเนาะพังอ่ะเนาะ
โดย
โอ้โหเขาคำว่าว่าถ้านึกว่าอันทางบ่ได้เปลี่ยนให้ก็คือบ่ตอกซะดอกว่า
ค่อยบ่ได้ใช้พังพี่ค่อยใช้พังนี้เห็นนี่ค่อย
โอ้
ใส่ห้าวให้เบิดทางนี้
โดยเอาพอแล้วน้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิลง
ดึงไปดึงมานี่ทับหัวได้นี่เนาะ
ลงหัน
นี่เขายา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ
พอนต่อต่อไม่ได้แค่ไม้ตัวนี้
ไม้มันแข็ง
โดย
ต้น
นี่บ่
โดยอันแค่
อ๋อ
บ่พรต่อไม่ได้
บ่พรเฮ็ดบ่นี่น่ะ
โดย
ป้าโตจักเล่มบ่น่ะสามเล่มสี่เล่ม
โดย
ยังอะน่ะโอ้ยเย็ดได้บ่ได้เอ้ยมันทับหัวเจ้าได้นั่นน่ะ
อันนี้ก็
อ่า
หักก็แล้วนี่
พี่น้องเอ้ย
เพิ่งนี่ละหักแล้ว
เชื่อง่ายๆสังกะสีตัวนี้นี่ไล่อยู่ไล่นี่แม่นไม้ตัวนั้นน่ะ
แม่นอยู่ตัวนี้
ตัวน้ำมือบ่ได้ขึ้นมานี้มามัดเจนี้นี่เนาะ
โดย
โอ้ แล้วก็ไม้เส้นตัวนั้นเท้าไปใส่ตัวนั้นน่ะ
โดย
แล้วก็ลงมาพี่
โดย
ไปพุทธ
โดย
เนาะอืมอ่ะโอ้ยอุกใจนำเด้ทั้งหมดตูนก็ได้
โดย
เฮ็ดได้ได้ซะเนาะ
โดย
บ่เพื่อนว่าสิเปลี่ยนสังกะสีใช่ไหมนี่ก็
มันบ่ได้
ได้บ่บ่ได้
บ่ได้แล้ว
บ่มี
คือสังกะสีนี่มันยังดีอยู่แต่ไม้นี่มัน
โดยไม้นี่
พวก พวกโครงนี่เนาะ
โดย
เอ
โอ้มันบ่ดีแต่สังกะสีนี่ได้อยู่
โดย
ให้พี่ไอ้ไปหาตัดให้บ่ได้บ่
บ่มีไม้หญ้าอยู่บ้านเฮา
บ่
ไม้
ไปหามาเบิ่งดูหา
พี่อ้ายใช่น่ะ
เอานั่นอ่ะพี่ไอ้เราอยู่ข้างล่างน่ะ
พี่อ้ายเราบ่
พี่ไอ้เราเลย
โดย
อ่า
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพอนใช่
คำว่ามีไม้แล้วก็หาตัดไม้มาเปลี่ยนเฮ็ดโครงไม้บ่ได้บ่
มีอะไร
สิดีกว่าไปจักติ
เออสิดีกว่าประจักษ์ข่อยว่า บ่แม่นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมัน
เอ็ดใหม่ก็เปลี่ยนหมดเลย ทางเสานี่ละเปลี่ยนบ่มีเสาในระยะคือกัน
เออ
เปลี่ยนนี่เสานี่ไปเลยเด้ นี่เสานี่ลบเลยเด้
อืม คำเปลี่ยนนั่นนะเช้านั้นน่ะเรียบร้อยเลย
โดย โดยอันหัก
มันผุไปได้เนาะ
เสา เสาตัวนี้ละหัก สองเสานี่
เออ บ่
สามเสานี่หักหมดเลยเสานี่บ่หักเนาะ
เสานั้นเป็นไม้แก่นบ่
โดยกับสองเสานี่กับสามเสาตัวนี้นี่
อื มอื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 ม
ไม่ได้หักสามเสานี่เพิ่นเปลี่ยนนี่หัก
อืมเนาะ
เลย
อืมเข้านั้นได้ กินไปจักสอบจักโลแล้ว
เลยยัง เมื่อวานนี้แม่ให้แกะ
อ๋อเมื่อวานนี้
สองมือแล้วกินสอบนี้ โดยสองมือนี้
สอบนี้ยังบ่ทันได้แกะบ่
ยังสอบนี้
ยังอยู่เนาะ
โดยสอบนี้ให้แกะ
แกะแต่สอบนั้น
โดย
หาก็ได้มาจักมื้อแล้วก็ ช
สองสองมือแล้ว
สองมื้อแล้ว
โดย
อืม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 
เฮามาได้หลายได้
มาบ่ได้หลาย
โดย
สู้อะไรสามคนกินเนาะ
โดย
เออ เรื่องพวกคกพวกสากพวกเคียงอหย่างก็ ทางประตูนจัดการให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่า
โดย
เคียงเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่
โดย
เอาลงเป็นหนึ่งทั้งล่างบ่ได้บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ อันพื้นไผ่นะ
บ่มี
บ่ยามมันใหม่บ่อยู่เทิงเฮือนน่ะนะ
บ่ได้ไหม คันเฮาไปเจอเฮา
ยัน
เอ็นนั้นน้ำ
ฮะ
เพิ่นเฮาไปอยู่ไปเดินอยู่นี่แบบเอาน้ำนี้พอ
เวลาเวลาบ่อยู่เฮือนแหละ
โดย
เอาน้ำมอดไผ่ก่อน
โดย
อืมอืมอืม เนาะ เอาก็ ถือว่า แอมพาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ก็ถือว่าอุ่น
ใจแล้ว โดย
ไประดับหนึ่ง
โดย
เป็นทางผู้ใหญ่ทาง ทางไผจักอยู่บ่จำได้อยู่บ่ ฮะ
เอ็ดนี่
แม่นนี่แล้วชื่อพากระจงกระจาดให้นี่
บ่าวลาว
ฮะ
บ่าวลาวซื้อ
บ่าวลาว
โดย
บ่าวลาวหรือบ่าวได
โดย
แม่นบ่ผู้นี้บ่
บ่าวลาวมาอยู่นี่
แม่นคนนี้บ่ชื่อพากระจาดมาให้ หรือหรือไผ
<laughs> ลืมแล้ว
ฮะ
เว้าที่นี่ยังเว้า จื้อว่าได้
บ่
บัดนี้มันลืมไปเลย
อ่าน
คือบ่าวไล
บ่ได้
โดย
เออ
บ่าวพร มา
เออ
โดย
และอันผู้ผู้เป็นคนชื่อพากระจาดให้นี่แม่นไผ
บ่าวลาวแม่นบ่
โอ้ยบ่ได้สิน้อยใจแล้วบาดนี่เนาะ
โดย
เอ่อบ่าวลาวน่ะอาจารย์ลาวนี่เพิ่นเป็นคนแก่มาให้
โดยเฮาบ่ฮู้
เฮาบ่ฮู้
โดย
เฮาบ่ฮู้อีกแล้ว ก็คือทางบ่ได้นี่แม่นบ่
แม่น
อืมแน่เพิ่นเว้าคือ เออโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
เฮาลืม
ลืมแล้ว
โดย
ลืมไว้แท้
ไหว
เอ
ลืมไว้ในนี่ข่อยผู้มาหาได้นี่
อ นาน
เฮาลืมแล้ว
น้อยน้อยใจเด้อเด้
โดย
<laughs> เอานี่ก็ดีแล้วเนาะเป็นผู้รักผู้ใหญ่ทั้งเบาได้เพิ่นเนาะ
โดย โดย โดยเป่าลายกับเบาพรมามาต่อนี้
อ่า โดย มาเปลี่ยนผ้าให้นี้
โดย โดย
อืมอืมอืม ซอยกัน
โดย
ซ่อนกันเลยทั้งนั้นกันเนาะ
โดยซ่อนอืมซ่อนอยู่เถิก
หนึ่งสองสามสี่พังนี่แผ่นหนึ่งบ่พังทั้งนี้
โดย สอง
ห้าหก
โดย
เจ็ดแปด
โดย ยังสองแผ่นหัวเวทนี้
ต้องเดือยเดือสองแผ่น
โดย
เอาไว้ เปลี่ยนยามมันขาดเนาะ
โดย
เอ
จะเปลี่ยนตัวนี้อีก
อ อืมอืมดีละดีละพี่น้องเอ้ย เนาะก็
เด้เอาขึ้นมาปูใช่ไหม
แล้วปู
ปูนี่ โดย
ปูไว้อยู่เทิงนี่บ่
นี่
เอาปูเลยนะ
ปูนั่งบ่
บ่แม่น
ปูนั่งเลยนะนี่เป็นยัง
ปูนางยันหาดไว้
ยามมันขาด
เนี่ยหาเวทหาสิได้ หาบ่มีเงินซื้อหาเวทคัก
เออ เอาเอาไว้เปลี่ยน
โดย
เอ่อ
คัดตัวนี้จะห่อ เปลี่ยนตัวนี้อีก
ตัวนี้แล้วเนาะ
เนอะยังยังตัวนี้ดีจะหาเวทนี้
อืม
เลย
เอากะเนาะ
เลย
ดีแล้วมันยังโด่งยังเดือใครโคนบ่พอ
เลย
เอามาบานนี้ผู้ดี
เลย
อ่าเกลือพริกปิ้งนัวก็ยังอยู่หรอบ้า
โดยยัง
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่เป่านี่เดี๋ยวนี้หาซื้อ
เอ อใครอยู่ดอกเพราะว่าหลายผู้หลายคนยื่นมือมาช่วยพี่น้องเนาะกะนี่แหละ
โดย โดยดีใจแฮงแล้วโดย ยังยังหมด
อืม เป็นจังไรแน่บานนี้ถามความรู้สึกก่อน หลังจากที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ความรู้สึกเป็นแนวใด
รู้สึกทำทำเพื่อนทำเลย
ถามความรู้สึกของเจ้าน่ะ
โดย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจแฮงแล้ว ดี ดีใจข้าวกินก็เฮาได้แล้วปิ้งนัวปิ้งเงือเกลือ ได้หมดแล้วเฮาดีใจแฮงครบอยู่เฮือนเฮาก็ได้หมดแล้วเฮาครบเฮาดีใจแฮงแล้ว
อื ม อืม
เขาซอยเฮา
โดย
โดย หมดผ้าห่มก็ได้ จอกกินน้ำก็ได้หมดแล้ว
อืม
โดยเฮาดีใจแฮง
แต่ก่อนน่ะบ่เคยมี
โดยนี่ บ่เคบ่เคยมีเอ็นผมก็บ่มีผมก็ บ่มีกินนี่เฮาได้หมดแล้วนี่หมด
อื
โดยครบหมดแล้วดีใจแฮง
ม อืมอืมอืม เอาดีแล้วซั่นเนาะ
โดยดีใจ
ก็มีแต่ว่า
โดย
นี่แหละงานการมีก็ทำงานทำการคือเก่าเนาะ
โดย โดย
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งพี่น้องที่เพิ่นก็
โดย
เสาหลักครอบครัว
โดย
ที่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิ่งเลี้ยงดูทาง
โดย
แม่
โดย
และ ลูกสาวเนาะ
โดย
ณตอนนี้พี่น้อง ก็คือจังซี่แหละ
โดย
อ่ายามเพิ่นบ่ ได้มาบอกหรือว่าบ่มีงานเฮ็ดก็แม่นแม่นแม่นบ่ได้เงินเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่าเพิ่นมาบอกให้ไปทำงานหรือว่ามีเวียกเฮ็ดงานทำก็
โดย โดย โดยไปอีกนี่โดยจะไปจะเว้นเงินได้เข้ากินแล้ว
ก็ไปเนาะ อืม
ยานเป็นไข้เป็นเจ็บนี้จะเว้นอีกได้เข้ากินแล้วเขาดีใจแห้งแล้วคือเขาไปรับจ้างแล้วเขาดีใจดีใจเขาเขากินแล้วได้เครื่องอยู่เฮือนแล้วก็ครบแล้วเขาดีใจแห้งไปเชื่อก็
อืม โดย อืม
เขาได้ให้
ไปใส่ก็ม่วนไปใส่ก็อิ่มอกอิ่มใจละไปเฮ็ดงานก็ได้
กิน โดยมวล โดย
อย่างน้อยมันมีข้าวกินเนาะ
โดย โดยครบแล้วอยู่เฮือนนี้
เออกลับมาทางเฮือนก็ได้
โดยครบหมดแล้ว
ดีแล้วเนาะ
โดยเขาดีใจแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยทำงานอยู่จังใดคือจังว่าบ่
โดย โดย โดยกิน
มีเงินเก็บแท้ว่าซั่น
เขาไปไปเฮือนเบิ่งกับบ่มีหยังเลยเจอกินเขาซื้อหมดแล้วครบแล้วอยู่เฮือนดีใจแห้ง
อื มอืมอืมอืม
นี่
เนาะ
โดย
เพราะว่า
เออ
คนหาเช้ากินค่ำคือว่าแหละพี่น้องเนาะ
โดย โดย
มันปัดบ่พอว่าสิได้เก็บได้กำหั่นน่ะ
โดย
พอเข้าใจอยู่เนาะ
โดยโดย
เอาซั่นมีแต่ว่า ถ้ามีข่าวดีจังใด ก็สิมาแจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย โดย
เอาดีอกดีใจนะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายช่องทางยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
โดย
อ่าก็เฮ็ดให้อ่า มีฮอดคุมื้อนี้ก็ถือว่าสาธุแล้วเนาะได้
โดยเฮาดีใจแห้งแล้ว
อืม ได้เปลี่ยน ผงเปลี่ยนผ้า มีข้าวมีน้ำมีน้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพร
โดยมีหมดแล้วโดย
เครื่องใช้เครื่องสอยในครัวเรือนนี่แหละ
โดย
เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคู่ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกช่องทางเนาะที่ยื่นมือมาซอยทางสามอน
โดย โดย โดย
ไม่ห้างเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณแทนทางบ่ตูนก็ได้
โดย
ไปบ้านนี้ทางง่ายไปเวียกต่อก่อนเด้ออ่ามีข่าวดีจังใดเดี๋ยวสิมาแจ้ง
โดย โดย
บอกอีกเทื่อนึงเด้อ
โดย
โดยอ่ะสำบายดีพี่น้องนี่เด้อ
โดย สบายด
โดยพี่น้องเอ้ยไป
ี
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็ อ่าได้เข้ามาทางแซลมอนเนาะบ่นอนหนาวแล้วบาดนี้ที่แรกเพิ่นใส่ แซลมอนนอนหนาวว่าซั่นเป็นหยังจังว่าได้ใส่แซลมอนนอนหนาวว่าติ อ่าเฮือนเรากับมันห้างเลยพี่น้องลมพัดเข้าเนาะผ้ากระจาดเพิ่นก็ อ่าคุโขบโคบลงก็ได้ใส่แซลมอนนอนหนาวก็สิบวกเราเป็นไม่ห้างนำนี่แหละเราบ่มีผู้ อ่านอนกอดว่าซั่นซะเนาะเพิ่นก็เลยห้องแซลมอนนอนหนาวอ่าบัดนี้ทางเบาได้ บ่าวพรได้เปลี่ยนผ้ากระจงกระจาดในก็ถือว่าอบอุ่นขึ้นแล้วพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจนำทางบ่ตูนก็ได้ เอาขอบบุญขอบคุณใดๆเนาะผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคน อ่าทุกๆท่านบ่ว่าแต่สิเข้าในช่องทางใดก็ตามแต่พี่น้องเนาะก็ดีใจนำทางประตูนก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะฮะรับชมคลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาทางประตูนก็ได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อปีใหม่สิฮอดแล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะเสียงก็ยังแหบอยู่พี่น้องเอ้ยยังเจ็บคอเนาะ ใครในกลัวเก่าทางประตูนก็ได้กินยายังบ่ทันเช้าคักปานใดเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้อง